ความเผ็ดของมันสุดยอดเลยค่ะ อร่อยค่ะ นะคะ ขออภัยนะคะ เมื่อกี้นะคะเรอนิดหน่อยนะคะ เป็นคลิปที่สุดยอดมากค่ะ อ่าโอเคค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มาพบกับกอแก้งกอเกียร์ flowers นะคะ วันนี้ทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมเอ่ยว่าน้องเกียร์ไปไหนใช่ไหมคะ ค่ะ วันนี้นะคะพี่กองแกงก็คือถ่ายที่หอพักนั่นเองนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายกับน้องค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ คลิปหน้าจะมีแน่นอนค่ะ ถ่ายกับน้องเกียร์แน่นอนค่ะ และในวันนี้นะคะจะมารีวิวไอ้เจ้าตัวนี้เลย เอ่อ มาม่ามาเลเซียนะคะ ที่เขาบอกว่าเผ็ดกว่ามาม่าเกาหลี และที่สำคัญคือเผ็ดกว่ามาม่าเกาหลีคูณสองด้วยนะคะ นี่เขาบอกไว้ตรงนี้นะคะ เป็น เอ่อ เป็นพริก พริกผีนั่นเองนะคะ ซึ่งเนี่ยค่ะ ระดับความเผ็ดของมันอยู่ที่หนึ่งล้าน หนึ่งล้านความเผ็ดนะคะ ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาลองรีวิวดูนะนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ มาเอาใจช่วยกันค่ะว่าจะกินหมดหรือเปล่านะคะ ซึ่ง <laughs> ก็ทำใจมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ เออ และที่อยากจะบอกก็คือส้อมของเขานะคะ นี่เป็นอย่างนี้ แล้วก็ปึ๊บอย่างนี้นะคะ ไม่เหมือนส้อมของไทยเนาะ <laughs> โอเคค่ะ ความเผ็ดนะคะ มันก็คือเอ่อเป็นซอส ซอสตัวนี้เนาะ ซอส ซอสเผ็ดนะคะ ซอสเขาเรียกว่าอะไร ซอสพริกเนาะ ซอส เอ่อ เอ่อ เครื่องปรุงของ ของเจ้าตัวนี้นะคะ ค่ะ และที่สำคัญนะคะ อยากจะบอกว่าคนที่ไม่ทานเผ็ดนะคะ ไม่แนะนำนะคะ อันตรายมากเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นมาม่าที่เผ็ดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ส่วนตัวกองแกงเองเนี่ย ก็คือเตรียม เอ่อ ขนมปัง เตรียมผลไม้ เตรียมข้าวไว้เรียบร้อยนะคะ ก็คือกินแก้เผ็ดนั่นเองนะคะ ค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะว่ามันจะเผ็ดแค่ไหนนะคะ ค่ะ และมาเอาใจช่วยด้วยนะคะว่าจะกินหมดหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ ไปกันเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกินกันเลยนะคะ ค่ะ แต่จะให้ดูสีของความเผ็ดมันก่อนนะคะ ก็คือว่า แดงมากเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยค่ะ โอเค let's go กินได้ไหมนะ อืม กลิ่นก็ ก็ ก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองกินดูสักนิดนึงนะคะ ว่าจะเผ็ดแค่ไหนนะคะ อื้อหือ ทุกคน คือมัน คำแรกคือรู้เลยค่ะว่าแบบเผ็ดจริงค่ะ เพราะว่า ได้กลิ่นอายของพริกเลยค่ะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบเผ็ดร้อนค่ะ ใช่ มันจะไม่เหมือนเกา มันจะไม่เหมือนมา มาม่าเกาหลีนะคะ มาม่าเกาหลีเนี่ยก็คือ กินแล้วมันจะหวานๆใช่ไหม แล้วความเผ็ดมันจะออกช้าใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ย กินปุ๊บคือความเผ็ด มาเลยค่ะ ตั้งแต่คำแรกค่ะ และไม่รู้คำต่อไปจะ จะไหวหรือเปล่านะคะค่ะ ไปเอาใจช่วยกันค่ะค่ะ ซึ่งคำแรกก็รู้สึก ซีซาร์แล้วค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เรามากินคำต่อไปนะคะ รู้สึกหน้าฉันแบบ ร้อนมากเลยค่ะทุกคน โอ้ my god เผ็ดค่ะทุกคนมัน เผ็ดมากค่ะ โอ้โห แนะนำนะคะให้ทานข้าวก่อนที่จะมา กินมาม่าเกาหลี เอ้ย ขอขอโทษค่ะ แนะนำให้กินข้าวก่อนที่จะมากิน มาม่ามาเลเซียนะคะ เพราะว่า มันเผ็ดมากๆเลยค่ะทุกคน เราต้องกิน หาอะไรแก้เผ็ดแล้วค่ะตอนนี้ จะรอดไหมคะ จะรอดไหมเอ่ย ก็คือมัน เผ็ดค่ะ เหงื่อ เหงื่อรู้สึกได้เลยว่าแบบเหงื่อเริ่มมาแล้วนะคะทุกคน อื้อหือ ใครอยากจะลองทานก็ลองซื้อมาทานดูนะคะ สุดยอดมากค่ะ เผ็ดค่ะทุกคน เผ็ด เผ็ดแบบเผ็ดมากๆเลย นะคะ โอเคค่ะ มาลุยกันต่อค่ะ โอ้โห เผ็ดมากค่ะทุกคนค่ะ ขออนุญาตนะคะ ทุกคนคือมันเผ็ดมากๆเลยค่ะ โอ้โห ใครกินเผ็ดไม่ได้มากนะคะ แนะนำอย่าซื้อมาทานนะคะ อันตรายมากๆเลยนะคะ แล้วก็นี่ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ อันนี้ไม่รู้ทุกคนรู้จักหรือเปล่านะคะ มันก็คือ กล้วยตาก กล้วยตากนะคะ ก็คือ เอ่อ เป็นกล้วยปกตินี่แหละค่ะ แล้วก็เรามา หั่นๆเอามาตากค่ะ ใช่ รสชาติมันจะหวานๆนะคะ นี่แหละค่ะ กินแก้เผ็ดไปค่ะ เผ็ดมากค่ะทุกคน อื้อหือ อืม โอ้ my god ก็คือเหงื่อ เหงื่อไหลไคลย้อยเลยค่ะ เหงื่อมาหมดเลยค่ะทุกคน เผ็ดค่ะ คำต่อไปค่ะ ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่านะคะ กินได้แค่ไหนแค่นั้นเลยค่ะ เราจะไม่ฝืนนะคะ อื้อหือ เผ็ดค่ะทุกคน <coughs> เผ็ดแบบเผ็ดมากๆเลยค่ะ นี่ขนมปังที่เตรียมไว้นะคะ ต้องกินแล้วค่ะ อื้อหือ เผ็ดมากค่ะ อื้อหือ ร้อนเลยค่ะตอนนี้ เหงื่อออกแล้วค่ะทุกคน คือแบบ กินมันแบบจนร้อนเลยค่ะ รู้สึกความเผ็ดมันมาเรื่อยๆค่ะทุกคน กินนมก่อนนะคะ ตอนนี้ ความอร่อยนะคะ อร่อยค่ะ แต่เผ็ดคือสุดยอดค่ะ สุดยอดแห่งความเผ็ดเลยค่ะ โอ้โห เผ็ดมากๆเลยค่ะทุกคน น้ำตา น้ำตาจะมาแล้วค่ะทุกคน ก็คือใครกินอันนี้ก็คือร้องไห้เลยค่ะ ก็คือมันเผ็ดมากๆเลยค่ะทุกคน เผ็ดแสบท้องเลยค่ะ ค่ะ กินข้าวก่อน ร้อนค่ะ จะบอกว่าเสื้อสีแดงก็ไม่แรงเท่ากับพริก ของมาม่ามาเลเซียเลยค่ะตอนนี้ ทุกอย่างคือเผ็ดและ ไม่รู้จะกินต่อได้หรือเปล่าตอนนี้นะคะ เผ็ดค่ะทุกคน เดี๋ยวค่ะ ลุยต่อค่ะ จะหมดไหมนะ มาลุ้นกันนะคะ จะหมดหรือเปล่านะคะ เอาใจช่วยด้วยนะคะทุกคน ขึ้นจมูกเลยค่ะ กินต่อเรื่อยๆมันจะไม่เผ็ดนะคะ แต่ว่า ถ้าหยุดกินปุ๊บคือ มันมาเลยค่ะทุกคน ก็คือ เผ็ดแบบเผ็ดมาเลยค่ะ ฉะนั้นนะคะ เราจะควร เราควรกินให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็ หรือเปล่า <laughs> นะคะ คือหยุดกินปุ๊บก็คือไม่ไหวแล้วนะคะ เผ็ดมาก ปากคือ ไม่ต้องเติมลิปเลยค่ะ <laughs> แดงมากเลยค่ะทุกคนตอนนี้ นะคะ โอ้เหงื่อ ร้อนด้วยค่ะตอนนี้นะคะ เผ็ดมากๆค่ะทุกคน ตอนนี้ที่กินก็คือ ยังไม่ถึงครึ่งมันเลยค่ะ กินแค่นิดเดียวเองก็คือ เผ็ดมากๆเลยค่ะทุกคน คือเผ็ด จนพูดไม่ได้เลยค่ะตอนนี้นะคะ คือ ลิ้นชาหมดเลยค่ะ หูอื้อหมดเลยค่ะตอนนี้นะคะ โอเคค่ะ โอเค หูอื้อแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ ก็แกงคิดว่าแกงกินไม่ไหวแล้วนะคะ ก็คือ <laughs> น่าจะพอแค่นี้นะคะ ก็คือ เผ็ดจนพูดไม่ได้แล้วค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็คือ ขอ ขอลาแค่นี้นะคะ ก็คือความ เผ็ดของมันสุดยอดเลยค่ะ อร่อยค่ะ นะคะ ขออภัยนะคะ เมื่อกี้นะคะ เรอนิดหน่อยนะคะ เป็นคลิปที่ สุดยอดมากค่ะ อ่า โอเคค่ะทุกคน เราจะจบคลิปนี้แค่เท่านี้นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็เตือนอีกรอบนะคะ คนที่ ไม่กินเผ็ดหรือกินเผ็ดไม่ได้ อย่าหาทำนะ <laughs> อย่าซื้อมากินเด็ดขาดอันตรายมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ ปากชาแล้วค่ะ โอเคค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็แกงก็เกียร์ flower นะคะ ก็ขอเพียง เท่านี้นะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ โอเคค่ะ ล่าสุดคือ ลิ้นพันกันและพูดไม่รู้เรื่องแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะ ขอจบคลิปนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็อย่าลืมกด ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง กอแกงกอเกียร์ flower ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ และขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขออนุญาต ไปหาวิธีแก้เผ็ดก่อนนะคะ ค่ะ ก็บ๊ายบายนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ